ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยและก็พูดถึง 3 วิธีที่ผม เลิกเหล้าได้แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็เริ่มจาก คอมเมนต์ของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับแต่ผมจะ ยกมาท่านหนึ่งนะครับที่ผมได้อ่านแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อที่ผม ทำคลิปนี้ ก็ยังมีประโยชน์แล้วก็ยัง มีเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะเลิกเหล้านะครับก็คอมเมนต์ของ เพื่อนท่านนี้ก็จะ มีความรู้สึก อยากเลิกเหล้าเป็นอย่างมากแล้วก็ อยากเลิกเพื่อคนที่ ตัวเองรักแล้วก็ อยากเลิกเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของตัวเองนะครับ ก็ผมอ่านจากคอมเมนต์แล้ว รับรู้สึกได้ถึง การมีความตั้งใจที่จะเลิกเหล้าเป็นอย่างมากเลยล่ะครับก็ต้อง ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนท่านนี้แล้วก็ ขอให้สู้ๆแล้วก็อดทนแล้วก็เอาชนะ ใจตัวเองให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้อย่างมากเลยล่ะครับ ครับสำหรับ3วิธีในส่วนของผมในตัวผมเองที่ผมใช้ในการเลิกเหล้าซึ่งผมก็เลิกมาได้3ปีแล้วนะครับวิธีแรกผมก็จะ เลิกเพื่อสุขภาพ ที่ดีขึ้นของตัวผมเองนะครับ ตอนผม กินเหล้าดื่มเหล้านั้นโอ้โห สุขภาพ อ่อนแอมากนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะ ไม่มีผลกระทบอะไรแต่พอดื่มไปในระยะยาวโอ้โห ร่างกายอ่อนแอแล้วก็ ไม่แข็งแรงเลยนะครับมีผลเสียทั้งงานแล้วก็ ทางหลายๆด้านเลยละครับก็ในส่วนนี้ก็เลยทำให้ผมต้อง เลิกนะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูตัวเองนะครับถ้าสมมุติว่า เริ่มมีอาการที่ไม่ค่อยจะดีแล้ว ก็สมควรที่จะถึงเวลาที่จะเลิกแล้วเพื่อนๆก็ลองสังเกตตัวเองดูนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อนๆเองนั่นแหละครับซึ่งข้อนี้ก็เป็นข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่2ผมก็คิดต่อไปนะครับ คือในเมื่อเราเลือกเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองแล้วมันก็ผุดคิดขึ้นมาได้เลยละครับว่าอ๋อ ทีนี้ ก็คนที่อยู่รอบข้างเราคนที่รักเราคนที่เรารักนะครับครอบครัวเช่น โดยทั้งแม่ลูกแฟนหรือว่าคนที่รักเราครอบครัวเรานั่นแหละครับ ก็เราจะทำเพื่อเขานะครับด้วยตัวที่ผมเองก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ถ้าผมเป็นอะไรไปสุขภาพไม่แข็งแรง ก็อาจจะทำให้ พวกเขาอาจจะขาด เสาหลักใน ด้านของการดูแล ส่วนหนึ่งนะครับด้วยเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเลิกได้ก็จะทำให้เขาอาจจะไม่คิดกังวลในส่วนของในตัวของ ตัวผมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็โอ้โหเมื่อคิดได้ดังนี้ข้อนี้แหละครับเราก็ คิดไว้ตั้งใจไว้เป็นข้อที่2นะครับ ก็ ถ้าในส่วน การเลิกในข้อ1ได้ ข้อที่2นี้เราก็ เป็นส่วนที่เราสามารถได้ไปในตัวอีกนะครับก็จะทำให้คนที่เรารัก ไม่มีความกังวล ในตัวของเราอีกนะครับไม่เป็นทุกข์ใจในตัวของเราอีกนะครับข้อนี้ก็จะได้พ่วงกันเลยครับข้อ1กับข้อ2นี้นะครับ ข้อที่3ในการต่อยอด มาจากข้อที่1ข้อที่2ก็คือ ในเมื่อเราตั้งใจที่จะ เลิกเหล้าเลิกดื่มเหล้า แล้วเราจะไปทำอะไรถ้าเราไม่ดื่มเหล้า ก็ ต้องไปทำในสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับผมก็เลยลองติดตามได้ติดตามคนที่เขามี ความคิดสร้างสรรค์มีความคิดบวกนะครับ ก็จะติดตามบุคคลเหล่านี้แหละครับก็จะทำให้เราความคิดเรามุมมองเราทัศนคติเราเปลี่ยนไปได้มากนะครับสำหรับข้อนี้เพื่อนๆก็อย่ามองข้ามเลยนะครับซึ่งเป็นข้อที่ดีอีกข้อหนึ่งเลยละครับ ครับทั้ง3ข้อนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้แล้วก็เอาไป ประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับข้อไหน ที่เป็นประโยชน์ข้อไหนที่เพื่อนๆคิดว่า สามารถทำได้หรือว่าทำทั้ง3ข้อเลยก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ละครับสำหรับเพื่อนๆที่ ตั้งใจจะเลิกเหล้านะครับยิ่งปีนี้ท้ายปีนี้แล้วก็จะขึ้นปีใหม่ละ เพื่อนๆก็ลองตั้งใจละครับสำหรับคนที่อยากจะเลิกเหล้าเอาปีใหม่นี้ มาเป็น ตัวเริ่มต้นในการ เลิกเหล้าได้นะครับก็ผมก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่อยากเลิกเหล้าหรือว่ายังไม่อยากเลิกก็ลอง ปีใหม่นี้ลอง คิดดูแล้วก็ลองมา ตั้งใจเลิกเหล้ากันดูนะครับก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับทั้งคนที่อยากเลิกเหล้าแล้วก็ทั้งคนที่อยากให้คนรักเลิกเหล้านะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคง ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูได้แวะมาดู ได้ชมแล้วก็ชื่นชอบ คลิปนี้ก็อยากติดตามช่อง The Youth Story ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ